วิธีการผลิตที่ค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนนะ อันดับแรกเลยพวกลือจะต้องมีคนอย่างน้อยๆก็สักสองสามคน ซึ่งโกดังนี้เนี่ยมันเป็นความลับแล้วนะแล้วพวกลือก็จะต้องเข้ามาสั่งของก่อนอันดับหลักๆละของที่พวกลือต้องสั่งเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างนะ มีกรดไฮโดรฟลูออริกนะ มีกรดแอคโตนะ แล้วก็อีกอันนึงนี่นะแอนโฟดีน พวกลือต้องซื้อของทั้งสามอย่างนี้เพื่อเอาไปทำผลิตยาบ้านะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือไอเทมทั้งสามอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะพาพวกลือไป สักหนึ่งที่กันก่อน อ่ะ ฉันกดนะฉันก็ซื้อไปแล้ว เฮ้ยบริการไปกับอ้วหน่อยอ้วเป็นห่วงตัวเองเหลือเกินเนี่ยช่วงนี้อันตราย โชคดีจริงๆฉันมีรถพอดีเลย มานะ แล้วฉันก็ขับมาใกล้จะถึงแล้วนะเห็นจดหมายข้างหน้าไหม มันคือจดหมายที่อ้วนจะต้องไปรับของ เพราะอ้วนจ่ายตังค์มาแล้ว ก็จะต้องไปรับของสักหน่อย อืม นั่นไง มันมีพ่อหนุ่ม รออ้วอยู่ ไอ้พ่อหนุ่ม อ้วมาเอาของที่สั่งไว้นะ แล้วก็ทำมือเป็นรูปดวงตานะ แล้วเราก็กดเอาของ เอ้ยพ่อหนุ่มเอานี่เงินของเจ้า เออ ยินดีเลยทำธุรกิจร่วมกันอีก เออ ไปบริการกลับ อืม ไปนะ พอเรากลับมาแล้วเราก็ ต้องกลับไปใหม่นะ ไปที่โกดังใหม่เพื่อที่เราจะไปซื้อของนะ โอ้ได้ของมาเสร็จแล้วนะ โอ้ก็จะได้อะซิโตนมานะ โอ้ก็จะได้ไฮโดรคลอไรด์มานะ แล้วก็อ้วก็จะได้อีฟดีนนะมา สิ่งที่อ้วจะขาดไปไม่ได้เลยในการทำยาบ้าเนี่ย อ้วจะต้องไปหาออกซิเจนแมสมานะ พวกลือคนไหนที่จะทำยาบ้านะ พวกลือก็จะต้อง ไปหาตัวนี้มานะ ออกซิเจนแมสนะ ไปเดี๋ยวอ้วจะพาพวกลือลงไป ผลิตยา นี่คือฐานทัพของ ลับของอ้วเอง นี่เป็นไง อ้วน่ะใฝ่ฝันว่าจะเป็นที่หนึ่งของประเทศนี้ให้ได้เลย แล้วอ้วก็ จะต้องรวยที่สุดให้ได้เลย อันดับแรกนะ พวกลือจะต้องเอายาที่พวกลือ ไปเริ่มมาผลิตได้ที่นี่นะ กดเข้าไปทำมือเป็นรูปดวงตา นี่นะอ้วก็จะเริ่มผสม กดตัวนี้เข้าไปก่อนนะ ว่าว่านะมันจะต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่อย่างนั้นนะ มันจะไม่เกิดความอร่อย เมื่อเรากินเข้าไปสาเหตุที่ทำไมอ้วต้องให้เพื่อนเพื่อนของอ้วมาด้วยนะพวกลือเห็นทางนู้นไหม เนี่ยเดี๋ยวพออ้วผสมเสร็จนะไอ้พวกเพื่อนๆของอ้วเนี่ยมันจะต้องคอยดูแรงดันให้อ้ว ถ้าเกิดว่ามันดูแรงดันไม่ดีนะสิ่งที่จะเกิดกับอ้วต่อไปคือโรงงานก็จะระเบิด พวกลือรู้ไหมการระเบิดเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันจะระเบิดแบบตู้มอ่ะเป็นโกโก้คันนะไม่ต้องรีบร้อนนะ ใจเย็นๆนะ อืมเอาเอาซะหน่อย มา น่าจะได้ที่แล้วนะน่าจะได้ที่แล้ว พวกเรือสองคนเตรียมตัวให้ดีอ้วไม่อยากต้องตายในที่ที่แห่งนี้นะวันนี้อ้วมีลูกเมียที่ต้องดูแลนะ มาเป็นไงบ้างพวกเรือดูให้อ้วด้วยส่วนผสมดีนะรอบนี้นะอ้วว่าอ้วต้องได้ยาที่ดีแน่ๆเลยไอ้สองคนนู้นนะก็จะคอยดูแรงดันหรือว่า pressure ให้กับอ้วนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สองคนนั้น ทำแรงดันผิดพลาดนะอ้วก็จะระเบิดแล้วก็ไปเกิดใหม่ทันทีอ้วหวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในวันนี้ โอเคมาละ เสร็จละอันนึง เออรอดรอดไปแล้วหนึ่งอย่างนะอย่าลืมนะลือเอาของมาสามอย่างลือก็ต้องเอาทำระบบแบบเดิมเนี่ยสามครั้งครั้งที่สองอ้วก็จะเติมอะซิโตนเข้าไป นะแล้วมันก็จะเริ่มผลิตต่อไปนะบางทีขั้นตอนนี้เราก็ต้องระวังเพราะว่าการใส่ของแต่ละอย่างลงไปเนี่ยถ้าเราใส่ไม่ถูกต้องตามหลักการที่จะทำให้ยาชิ้นเนี้ยมันสูญเสียเกิดขึ้นได้ฉันหวังว่าสองคนนั้นจะทำงานได้อย่างถูกต้องนะฉันใกล้จะเสร็จแล้วนะขั้นตอนที่สองอ่าอะซิโตนเราใส่เรียบร้อยแล้วต่อมานะเราจะต้องใส่เอนฟลินลงไปนี่เป็นชิ้นส่วนสุดท้าย เติมเข้าไปมา มา เราก็จะต้องรอ ให้วัตถุดิบมันเข้ากันนะแต่ละขั้นตอนนี้เราต้องใช้เวลาในการ พิถีพิถันมากนะในการผลิตยาในครั้งนี้นะแต่ละครั้งนะ แต่ไม่ต้องห่วงคุณภาพของยาเนี่ยมันจะออกมาอย่างดีที่สุด ฉันหวังว่า ทุกคนจะดื่มด่ำ ขึ้นไปสวรรค์กับยาของฉันนะมา โอ้โห เยี่ยมมาก สุดท้ายหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างไปแล้ว เราก็ต้องเก็บผลผลิตของเรานะ โอ้ย อัวรอมานานแล้ว อัวรอมานานแล้วจริงๆ อัวว่านะครั้งนี้อัวจะต้องรวย ฉันใครจะเป็นเศรษฐี อัวนะเซ่อัวนะเซ่ มาล่ะ หลังจากนั้นนะลือก็จะต้อง grab the box ก็คือหยิบกล่องกล่องนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไปทำในขั้นตอนต่อไป เอานี่นะ เอานี่นะ เอากล่องกล่องนี้มาวางไว้ตรงนี้นะ นี่ วางไว้ พอวางเสร็จแล้ว พวกก็จะ ทำการแปรรูปนะ ยาชิ้นนี้ให้เป็นคริสตัล มันจะมีวิธีการผลิตในสองรูปแบบนะ ผลิตแบบธรรมดา หรืออ้วจะผลิตด้วยน้ำมันลาฟินก็ได้ แต่การผลิตแบบน้ำมันลาฟินเนี่ย มันจะได้ของที่เยอะมาก แต่อ้วต้องไปต้องไปหาน้ำมันลาฟินมาซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี มันเป็นความลับแบบแรกเราไปผลิตรูปแบบธรรมดากันก่อนเลย มา มานะ เราก็ถามเนี่ยแปรรูป ยาให้เป็นคริสตัลนะ เลือกแบบธรรมดา นี่ เอ้า เกิดอะไรขึ้น ปะโท เนี่ย พวกลือจะต้องดูเอาไว้นะ ถ้ามียาแค่สี่ถาดเนี่ยมันไม่พอ เราจะต้องมีถึงห้าถาดขึ้นไปเราถึงจะทำมันได้นะ โอเค เดี๋ยวฉันขอไปผลิตยาเพิ่มก่อน มาอ้วไปเสกมาเพิ่มแล้วอ้วไปทำมาเพิ่มมันได้ยี่สิบอันแล้ว มา ทีนี้อ้วก็จะทำการแปรรูปนะ แม่มา เออ ดิอ้วขอคัดอันที่ดีที่สุด เม็ดที่งามที่สุด อ้วจะเอาไปส่งให้เด็กๆ เด็กๆที่อยู่ในสังกัดของอ้วทุกคนจะต้องรวย อ้าว ไหนพูดพร้อมกัน รวย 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 โอ้
รวย
เออ
รวย รวย
เออรวย
รวย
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 พอแล้วพอแล้ว
รวย
พอแล้ว หรือพอแล้ว หนวกหูจริงๆเลย เรียบร้อยนะ เห็นไหมอ้วได้มาแล้ว หกชุดเนี่ย อ้วก็จะทำต่อนะ ให้มันหมดไป ไปเอาหมวย อ้วจะไปเอาเอายาไปขายแล้ว เฮ้ย นั่นใครด่ะ แกเป็นใคร
ข้าคือมาเฟีย
โอ้แกจะมารับยาที่นี่เลยเหรอ
ใช่
แกขายเท่าไหร่แกรับซื้อเท่าไหร่โอ้ขายแพงนะฉันรับเป็นเงินสดเท่านั้นถุงละพันหรือว่ายังไงฉันมียี่สิบสี่ถุงถุงละพันหรือว่ายังไง
เอาหมดเลย
อ่ะ เออ ได้เลยนี่ เอาไปเอาเงินมา สองหมื่นสี่ดอลลาร์นะ
โทษทีนะนาย <laughs>
เอาเก็บมัน เก็บมัน เก็บมัน โอ้